ผมพบกับช่องหนึ่งนะคะเองมันคือช่องใหม่ที่เพิ่งพี่เพิ่งลงมานะคน
เก่งปะ แม่จ๋า
วันนี้เราเราไม่ค่อยรีวิวมากเพราะพี่วันนี้พี่ไปโรงเรียนนะ วันนี้วันศุกร์วันเดียวนะคน
ดูที่หลา
พรุ่งนี้พี่ก็วันเสาร์พี่ก็ถ่ายคลิปใหม่นะ สองคือวันนี้พี่จะมาอันนี้ นี่นะ ที่พี่มาวันนี้พี่จะมาสอนสักยันต์ก่อน ดับแรกก็คือ แป้ง อันหนึ่ง สองน้ำ สาม
หลาลูกสาว
ปากกา นี่บอกเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาไปชูบแป๊บนึงนะ
ลูกสาวพ่อมดแม่นิด ใช่ปะ
ทุกคน ยังไม่เอาเลย
นั่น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 
กูจีลืมซัดทำไมล่ะโอ้โห
เก่งแค่วะตาคือเก่งแค่วะ
ถังขยะร่วงอุ้ย ไปทิชชู่ก่อน
ตาคือเก่งแค่วะ
นะทุกคนเอาทิชชู่
อืม
ได้แล้วเนี่ยทิชชู่ ที่พี่ฉีกมา แล้วทุกคนตอนนี้เราจะเอามา เป็นอุ้ย ทุกคนเมื่อมีอุปกรณ์นี้ครบแล้วนะทุกคน อุปกรณ์ครบแล้วนี่มี เนี่ยทุกคนมีกระดาษมีมีกระดาษทิชชู่มีปากกามีแป้งมีน้ำนะทุกคน เมื่อเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วเราก็ต้องเอาอันดับแรกคือเราจะวาดปากกา วาดปากกาก่อนทุกคน ไปตรงนั้นทุกคนเราจะ วาดอะไรดีวะทุกคนคิดไม่ออก อ๋อวาดตัววาดตัว วี อ๋อ ปากกามันเริ่มไม่ติดแล้วดูดิทุกคน นะทุกคน ไม่ได้ตัว วี แล้วดูดูดูครับมันมืดเฉยๆนี่ครับนี่นะตัว วี ครั้งที่สองคือใช้แป้ง แป้งเคลือบสาม สองรอบไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะมันจะไม่ออกเลย มา ถู โค้ยเบานะ นี่ครับทุกคนนี่ทุกคน นะทุกคนดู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 ทุกคน นี่นะ นี่ทุกคนสองคือว่าทำซ้ำอีก ต่อไปว่าซ้ำอีก แต่ครั้งสอง ซ้ำอีกครั้ง อืมสองรอบเสร็จแล้ว อืมครั้งสองจุดแป้ง มาครั้งสองชุบ เอาชุบน้ำ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปชุบน้ำก่อนนะ น้ำที่พี่ตั้งไว้อยู่เนี่ยมันคือน้ำกินพี่พี่ไม่เอาน้ำกินนะ
ไปบ้านแม่จ๋า ไปแม่จ๋าที่ บายบายบายดิ บายบายบายแม่จ๋าก่อน บาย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  บายบาย
มาขี้มาแล้ว
บายบา
เอาชูมา
ย
แบบนี้ก่อนนะคะปิดจำให้ออกให้หมดแต่ทุกคนมาทั้งสองคือมาสุบสุบ สุบสุบก่อนมันจะออกไหมเนี่ย สุบสุบแบบดีๆนะทุกคนแบบสุบสุบ อืม อืมโหออก แรงแรง อือหืออือหือทุกคน ถือแรงไม่ออกดูดิ ทุกคน ลองเอาไปทำตามนะทุกคนบอกเลย ทำติดแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย คนมันวางไม่ได้อ่ะ